จะแคบแค่ไหนก็ได้
เพราะผมมีเลนส์วาย
เน่
คลิปนี้
ถ่ายโดย iPhone 15
แจ้งก่อน ครับผม เป็นไทเทเนียม
เอาละครับผมใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะบอกว่าผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ คุณทำอะไรอยู่
อ่า
ถ้าเห็นป๊อกป๊อกนะครับ นั่นแสดงว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดจะทำหรือไม่อยากทำได้ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ครับ
หรือคุณกำลังจะร้องไห้ผิดหวังหรืออะไรนะครับ จงรู้ว่าถ้าเห็นคลิปนี้คุณได้ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์
ครับ
นะครับผมถ้ายังคิดเรื่องเดิมอยู่ โปรดจงรู้ว่าผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับป๊อกป๊อกนะครับผมเออขับมาครับมั่วๆเลยอันนี้เราจะไปเซ็นทรัลกัน
หนึ่งอาทิตย์ อืม
แล้วก็ป๊อกป๊อกเนี่ยอยู่ทุกที่
อ่าใช่
นะครับผมอันนี้อยู่ปากซอยบางนาตราด 19 นะครับผมแยก 18 ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ครับ
ลงเลยพี่ปะบะหมี่หมดยังครับ
ยังครับ
เอาบะหมี่ครับ พิเศษใส่ทุกอย่างครับ
ครับ
สั่งแล้วบะหมี่
บะหมี่สั่งแล้วคุณ
เล็กแห้งพิเศษครับลุง
ถือเป็นคนจีนนะเหมือนคนจีนนะมึงเนี่ย
เหมือนปะ
เหมือนเหมือนมากเลย เหมือนคนจีนบ้ากามอะ
ผมคนว่ากามครับ มีกระดูกในหม้อไหมครับ
แค่เกาะน้ำก็หอมแล้วว่ะ
เหรอ
จริงอุ้ย
นี่ไง
คุณคุณดูนี่ดิ item พิเศษว่ะ
มีกุ้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งอบแห้งค่ะกุ้งฝอย
กุ้งอบแห้งปกติเป็นในนี่เนอะที่เรากินกันอะเป็นกากหมู
ใช่กากหมู
กุ้งอบแห้งนี่คือใส่กับทุกเมนูเลยเหรอครับหรือว่าใส่เฉพาะแห้ง
ไม่เขาก็ใส่ทุกเมนู
ใส่ทุกเมนู อ๋อเป็น
อ๋
option พิเศษ
อ
option ลับ
คือโรยให้มันหอมเลย
ใช่ครับ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ากุ้งแห้งจะเป็น
ใส่น้ำหมูแดง
item ที่ทำให้ทุกอย่างมันหอม
อ่า
นะครับผม
เฮ้ย นี่ลุงเขามีเกี๊ยวน้ำเอาเกี๊ยวน้ำปะ
เอาดิ เนียนเลยวะกินน้ำกินท่าก่อนเดี๋ยววะเพื่อน
อ่า ปอกปอกก็ต้องมีกินน้ำกินอะไรให้มัน
อืม
นั่นๆหน่อยนะ
รีบไปไหน คนไทยใจเย็นดิ
อืม
อืมทานนี่นะฮะ นี่
นี่
ดูหมูแดงครับ ดูหมูแดง
คนลุมมันเต็มนี่บ่ายกว่าจะบ่ายสองแล้วเนี่ย
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยหมูแดงคูณสองไปดิคูณสองเข้าไปดิ เนี่ย
ไอ้นี่คุณมึงโชว์โทรศัพท์ใหม่วะ
เนี่ย
โอ้มันแม่นเลยนะ
เนี่ยคุณคูณสองเข้าไปดิ ดูเลย
ดู
เด็ดไหมพี่เจ้านี้ เด็ดอยู่นะ เด็ดอยู่นะเจ้านี้นี่นี่ตั้งแต่ตั้งเดิม
โอ้ย เจ้านี้ดั้งเดิม
ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ น้ำน่ากินมาก เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยว
ลุงมีลุงมีเชเท้าไหมครับข้างใน
น่าจะเปื่อยหมดแล้วมั้ง
นั่นแหละผมชอบเลยครับลุง
เปื่อยหมายถึงว่าไม่มีแล้วไงเออ
ไม่มี
อ๋อ นึกว่าแบบเปื่อยๆแล้ว
ถ้ามันอยู่มัน
ไม่มึง
นิ่มเลย
มันจะลอย
มึงดูสีน้ำมึงดูสีน้ำเดี๋ยวดูเลยเห็นปะ
ถ้ามันอยู่มันจะลอย
อ๋อ แต่ถ้ามันเปื่อยไปหมดแล้วมันจะแบบเคี่ยวไปกับน้ำ
อ๋อ
ไปกับน้ำซุปหมดแล้ว
แล้ว มันเคี่ยวไปกับน้ำแล้ว
ใช่
ลุงขายนานยังตรงนี้
ยี่สิบหรอกสิบปีแล้ว
ขายก๋วยเตี๋ยวพศสามสิบ
โอ้โห
สามสิบ
อุ้ยหกสามสิบหกปี
ผมยังไม่เกิดเลยอ่ะ สามสิบหกปีอะ
ผมออกจากทหารผมมาขายก๋วยเตี๋ยวเลย
ยังไม่เกิดเลยครับเออ
ผมเป็นทหารผ่านหนึ่งสองแปด
ครับ
ผัดหนึ่งสองแปดยี่แปดสองห้าร้อยยี่แปด
อ๋อพันหนึ่ง
ผัดไปผัดมาไม่ค่อยชอบ
อ่า
เลยมาลวกดีกว่าอ๋อ
ผมป่วยเพิ่งนำกินกินนี่เหรอครับเนี่ย
กินนี่ครับกินนี่ครับเรา
กินนี่ครับ
รู้สึกจะ
สามถ้วยครับ มาทั้งทีต้องสามถ้วยครับ
เรานั่งตรงนี้ได้เหรอไม่
ได้ได้ได้เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าใครที่บอกว่าทำงานลวกๆแล้วไม่ดี ผมเถียงนะ
อืมอืมอืม
ดูลุงเป็นตัวอย่าง
อันนี้ครับ
ลวกทั้งวัน
ทำงานลวกลุงทำงานลวกนะ
ไม่ใช่
ครับลวกอย่างเดียว
ลวกอย่างเดียว
ลวกเนี่ย
ใครว่าผมทำงานลวกๆไม่ได้นะ
ใช่ พอลุงทำงานลวกๆเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงก็ขี่กลับบ้านละ
นี่นะ ใช่
เฮ้ยลุงจะลวกไม่เหมือนร้านอื่นเว้ยลุงจะลวกผักก่อน
เออลุงลวกผักก่อนนะฮะอืม
ใช่ใช่
แล้วก็เส้นบะหมี่ค้างไว้หน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่อีกทีนึง
ใช่ ลงน้ำให้มันนั่นๆหน่อย
เออว่ะเนี่ยคุณดูวิธีการดูวิธีการถุงงอกแบบเรียวเล็ก
ใช่
โอ้ยผมใส่คุณต้องไปรับตรงนู้นว่ะ
ต้องไปรอตรงนู้นหรอไม่ได้
ต้องไปลองนู้นว่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงอะป้า
เช้าเลยมั้ง
อันนี้ประมาณสิบโมงอะครับ
สิบโมง
สิบโมง
ครับสิบ
แต่ป้าขายอยู่ข้างในนะมาเรื่อยๆไง
สิบโมงให้ ให้คนมารุมแล้ว
เหรอ
ส่งตายายอ่ะเต็มเลย
เหรอลุมเลยเนาะ
งี้ตอนเที่ยงก็เละเลยเนาะ
ก็เที่ยง เที่ยงคนเยอะ
จอดตรงนี้ถึงกี่โมงครับ
ก็หมูแดงหมดแล้วแล้วก็เส้นเล็กแห้ง
ก็ไปแล้ว
ใส่เกี๊ยวด้วยใช่ไหม
เอาเกี๊ยวอีกถ้วยหนึ่งครับ
ใส่ครับ
อันนี้บะหมี่อย่างเดียวเนาะ
เกี่ยวต่างหากถ้วย
อ๋อ
แล้ว
หนึ่ง
อย่างเดียวใช่ไหมลูก
เกี๊ยวอีกถ้วยหนึ่ง
ใส่ด้วยแล้วก็ใส่เกียร์ต้องหาเอ่อเอ่อม่วงเลย <laughs> สั่งไปสั่งมางงเลย
ตักหมูมีไหมครับ
อืมจะต่างเงี้ย หนูเอาไหม
เอาครับเอาครับ
ได้โอ้
โอ้โหอันนั้นน่ะของดีนะป้า
ย กากงั้นน่ะนอนยากเลยใส่มาเลยครับ
เจอ เดี๋ยวหาหมอทีเดียวนะป้าเนี่ยโหชอบแล้ว
ใส่มาเลยครับ เดี๋ยวพวกผมพร้อมอยู่แล้ว
เต็มเต็ม
มีเบอร์หมอประจำ
ไปดูเล็กแห้งก่อน
โหแล้วคุณนะ คุณสายจะแห้งนะดูดูเกี๊ยว
ดูเกี๊ยวครับ นี่
หูยแน่น ๆ เลยว่ะพี่ มาแล้วครับ ลงลงสนาม
เล็กแห้งพิเศษ
ลง ลงสังเวียนฟึบเข้าไป
ประสบการณ์ 36 ปีนะ เล็กแห้ง
นี่แหละครับ มันได้กลิ่นอายความอร่อย
อ่า
อันนี้หนูใส่ซีอิ๊วดำไหม
ใส่ไหมใส่มะใส่
ใส่ครับใส่ครับตามสูตรป้าเลยครับ
เป็นไง
เฮ้ย มีน้ำหมูแดงด้วยเหรอ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ครับ
น้ำหมูแดงแย้วน้ำหมูแดงแย้วแช่ อ๋อ เอาลูกชิ้นปลาเส้นอะไปแช่ในน้ำหมูแดง
อืม
กุ้งกุ้งแห้งมาจากโรงงานปทุมธานี
บุกกุ้งอบแห้ง
ครับ
เหรอครับทำไมต้องเอามาที่นั่นอะแบบ
มันมีที่นั่นที่เดียว
ที่เดียวเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย เราไม่เคยเห็นนะ ที่เป็นแบบว่ากุ้งแห้งอะ
แล้วคลุกน้ำมันเจียวตอนเส้นร้อนๆเนี่ยมันจะยิ่งหอม
เนอะ
ถ้วยเท่าไหร่ครับที่นี่
สี่สิบห้าครับผม
สี่สิบห้า
น้ำหมูแดงไหมลูก
เอาครับ
เอาครับ
เอาครับป้า โอ้โหย เออหือ
นัวเพิ่มความนัว
โอ้โหไอ้เฮียนั่งดู <laughs> ยืนดูแล้วน้ำลายไหลพับเลยอะไม่อยากบอกคำนี้เดี๋ยวโดนคนดูด่าไม่ปรุงก็ได้อีกแล้ว แต่มึงเสือกใส่ถั่ว เอ้าคุณมาทักผมอีก เออ คุณมาทักผมอีก
ใส่ถั่วกับพริกพริกเผ็ดไหมครับที่นี่
เผ็ดอยู่ครับ
เผ็ดอยู่ครับ
โอเค
เผ็ดอยู่ครับก็
ผมจะได้ประมาณถูกว่าผมจะเท่าไหร่
นิดนึง แล้วก็แล้วก็อันนี้ครับ
อ่ะ
เจ้าเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่นี่
กุ้งแห้ง
เอาถ้วยมาเอาน้ำนองผม
นี่ไง
เอาถ้วย
ใช่ใช่บางกอกเซียก้าป่ะ
หุย
ใช่ครับ นี่ครับผมใส่ให้คุณไปเลย
อ่า
มาแล้วตัวเป็นเป็น
คลิปเลือกตั้งอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ ตั้งแต่ที่พี่นั่งข้างทางแล้วมีรถแวนผ่าน
อ่า
อ๋อ
หุยสี่ช้อนแล้วนะกุ้งแห้งไงเดี๋ยวผมปรุงหน่อย
โอ้โห โอ้โห ดูมันใส่พริกดิ วันนี้กี่ช้อนนี่ฮะวันนี้กี่ช้อนฮะน้องพับ
สองช้อนพอ สองช้อนพอแล้วฮะเพราะว่าพริกเผ็ดครับ
โอ้โห
ของของน้องที่นั่งถ่ายอยู่เขาสั่ง
เขาก็อุตส่าห์บอกแล้ว
โอ้ แจ๋วอ๋อเดี๋ยวเราต้องเอาช้อนมาคืนลุงนะ
เอาช้อนกลับบ้านไม่ได้นะ ไม่ใช่วัดนะ ไม่ใช่วัดแถวบ้านนะ
อ่า
ครับนี่ช้อนอยู่นี่ครับ
ได้นะครับลุง
เรียบร้อยครับลุง ไอ้เหี้ย
ก่อนนี้เนี่ยกูขอคลุกไปเลยได้ไหมเดี๋ยวแม่งแข็งว่ะ
เฮ้ยคุณ คุณคุกเลย คุณคุกเลย
เพราะว่าเล็กแห้งเล็กแห้งไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เข้า
คุณคุกไปเลย
ไม่ได้กินข้าวมาด้วยตอนนี้
โอ้โห
เต็มเต็มอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งดำนัวดีที่หายเลยว่ะ
เนอะ
อืม
อันนี้มันมีทั้งซีอิ๊วมีทั้งน้ำหมูแดงไงโอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวคุณอาจจะต้องสอยเลยนะ
ผมคลุกเลยนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่เลยเลยนะ
เอาเลย
แต่ผมว่าอันเนี้ยพอมีกุ้งแห้งมา อันเนี้ยผมว่ามีผลสูง
เฮ้ยแต่กุ้งแห้งมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วแล้วมันเพิ่มความหอมเพิ่มไปอีกอ่ะ
ใช่มันมีรสชาติของมันอันเนี้ย ใช่ โอ้โหเฮียแม่งนัวแบบ
อันนี้เดือดจริง
เมื่อกี้ชิมน้ำคือแบบ ไม่เข้มมากแต่แบบแม่งเหมือนสิงห์ทองอะ
สับ
ขอชิมน้ำหมดเลยนะ โอ้โห
แล้วมีหมูสับด้วย ป้าโรยหมูสับมา
เหรอไอสัตว์คำนี้แม่งสุดตีนว่ะ
ลุงครับมีซุปกระดูกไหมครับ ขอซุปกระดูกสักถ้วยครับ
ไอ้เหี้ยซุปอยู่นี่
ขอกระดูกไง
อ๋อ ไอ้เหี้ยนัวสัตว์
จริงเหรอ
เออทำไมต้องอร่อยทุกเจ้าเนี่ยกูพูดหลายทีแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิ
อร่อยทุกเจ้าเลย แล้วเส้นบะหมี่ร้านนี้สังเกตป่ะว่าลุงเขาแช่ไว้ก่อน ลวกครั้งหนึ่งแล้วทิ้งไว้เลย
แล้วพักไว้
พักไว้ ปกติคือหยิบมาจากซอง แล้วคุณจะลวกนานลวกช้าลวกไปเถอะ แต่ว่าอันเนี้ยลุงลวกไว้เลยสักทิ้งไว้ก่อนเรามาอีกนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วอยู่ๆเราจะกินปุ๊บเขาก็แงะออกมา แงะออกมา
อ่า
แล้วก็ลงมาลวกอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าวิธีการนี้จะช่วยยังไงนะครับ เราลองดูครับมหัศจรรย์มากไม่เละแล้วเส้นแบบดิ้นดิ้นอ่ะ
เหรอ เฮ้ยแต่น้ำอ่ะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอยากให้มองข้างชามากเลย
เนี่ย เนี่ย
เห็นนะ
กำลังนัวเลยอ่ะ
ใช่ แล้วมันเหมือนมันหอมจากน้ำมันเจียวด้วยไง
แล้วก็พอน้ำมันเจียวแล้วก็มีน้ำหมูแดงอีก
อืม
ดี
อืม ได้ไหมได้อยู่ไหมกระดูกอะกระดูกอะได้อยู่ไหม
ได้โคตรได้ อือหือไอ้เหี้ยร้อนผ่าเลยสัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรดีอื้อหือ
เฉียบนะ
ลูกชิ้น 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 ลูกชิ้นหมูลักบี้อะ
อ่ะลูกชิ้นเป็นลูกชิ้น ใช่เขาเรียกหมูเล็กหมูเล็ก
หมูเล็กเหรอ อืมบอกไม่ถูกเลยอ่ะ แต่มันนวลหมดเลยด้วยความเป็นหมูสับ
อ่า
เป็นกุ้ง
ถั่ว
ถั่ว แล้วก็กากหมู
กับหมูเจียว
อื้อหือ
แล้วมีน้ำหมูแดงโรยให้อีก
ไอ้เหี้ย option ที่นี่ผมบอกเลยสุดตีน
แล้วเมื่อกี้เห็นพี่คนเมื่อกี้หยิบกวางตุ้งสดกินอีกนะ
เหรอ
โรยไปอีกข้างบน
เหรออื้อหือไอ้เหี้ยสุดตีนว่ะ เล็กแห้วเล็กแห้ว
มาแล้วครับ สายเล็กแห้งหุยคุณลุงให้เส้นเยอะมากเลยด้วย
จิตเค
เดี๋ยวผมขอโกยพริกขึ้นมาก่อนนะ
เอาเลยครับครับ
เพื่อความลื่นๆ ผมโรยสังขยาทั้งนี้เอง
เอาสักหน่อย
ไปครับ
อื้อหืออื้อหือน้ำซุปก็ใกล้หมดแล้วนิดเดียว
เฮ้ยเส้นอร่อยว่ะ
ใช่ป่ะ เมื่อกี้ผมแอบกินจริงๆ ผมเมื่อกี้ผมไม่อยาก spoil แต่แม่งไปเหี้ยอร่อยมากอะ
มันมันเป็นอีกแบบหนึงอีกแล้วเว้ย
ใช่
วิธีการลวกอีก
ใช่เส้นเล็กอีกแบบหนึ่ง
ที่แบบ การลวกของแต่ละที่มันจะไม่เท่านะ
ใช่
อืม ถ้าเซตนี้ต้องเจอนี่ วางบน วางบน
วางบน วางบน
หนีบไปกับเล็กเดินทางครับ
เดินทาง นี่ไง ออกเดินทางอื้อหือใช่เหรอ
อืม
ยังไงก็ใช่ บอกแค่นี้
ถ้าพริกเผ็ดอยู่ แต่ผมได้อีกช้อนหนึ่ง
เหรอ
อืม แต่น้ำซุปลุงอะหอม
ได้เหรอ
หอมมาก
เนอะ
มันมันไม่ใช่ว่าหอมโดดเลยอะแต่แม่งกลมกล่อมมากอะ
เออ มันหอมมากอะเนี่ย ด้วยความมีกระดูกไงเห็นป่ะ
เอียกคือมัน เออแม่งกลมกล่อมอะโหป้าน้ำซุปโคตรอร่อยอะ
เออ น้ำซุปหอมมากเลยอะป่ะ
เนี่ย กระดาษ
อืมอร่อยจัดอะ
เออ
เฮ้ยผมขอชิมบะหมี่คุณหน่อย
บะหมี่แบบดิ้นดิ้นเลยอะต้องกินใหม่ๆนะ
อืม
กินใหม่ๆที่ดิ้นเลยอะบอกให้
อืมนัวถั่วด้วย
ใช่ มันเจอถั่วเจอกุ้งแห้งบีกคือแบบ ผมว่ากุ้งแห้งอะตัวดีเนาะ
ตัวดีเลย นี่ไงเกี๊ยวกุ้งแห้งหมูเต็มเต็ม อืม
ใช่ป่ะเนี่ยดูเดดูดูความเกี๊ยวเด
เนี่ย กุ้งแห้งกรอบแล้วกินกับน้ำซุปอะ
ใช่แม่งอร่อยพอดีเป๊ะ
สามคำเส้นหมดแล้วว่ะ
เนี่ยเออ กินอย่างนี้ลุงค่อยใจชื้นหน่อย เออ ให้มันอร่อยจริงๆอะนะ
อืมโหเลย
หือเดี๋ยวก้อนนี้สะใจที่หายเลย พอแล้วหนู พอแล้วมันอร่อยไปหนู
ผมบอกว่าสายเผ็ดเปรี้ยว ชอบแน่
พอแล้ว เออ
นี่
เออ
อย่าลืมเข้าไปดูนะป้าเอ้ยแล้ว subscribe อยู่ช่องเดียวเลยนะเนี่ย ของเราเลยเนี่ยนี่เดี๋ยวผมให้แฟนตัวยงป้า
ถ้ามี
พูดก็พูดถนนเพชรบุรีแต่ก่อนเจริญมาก
อืม
ครับ
ใช่
คนเที่ยวเนี่ยปุ๊บโอ้ยโตเกณฑ์มาเต็ม เดิน
เที่ยวทั้งคืนนะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนนะ
อาบอบนวดมันก็เยอะด้วย
อือหือ
อืม เข้าทางเลย
ดาราคาเฟ่เขาอยู่แถวนั้นแหละ
อื้อหือ
เกี๊ยวน้ำแต่เกี๊ยวแน่นนัว
เกี๊ยวนะ เกี๊ยวนะ
อ่า
เกี๊ยวละลายอะ
เกี๊ยวเป็นไง
เกี๊ยวแบบละลาย แต่ว่ายังได้ความเป็นเกี๊ยวกับหมูสับอยู่
อ่า
เจ้าลุงอ่ะ ที่เด็ดคืน <coughs> option ทั้งหมดที่เขามีอะเวลาใส่ไปอ่ะ
อืม
มันโคตรเข้ากับทุกอย่าง
สังเกตว่าลุงเขาเรียกอะไรท็อปปิ้งลุงมีแค่เส้นปลา หมูแดงแล้วก็ลูกชิ้น
อืม
ที่เหลือกุ้งแห้งเนี่ยโรยมาอยู่แล้ว
มันเข้าหมดเลยเนาะแต่เต็มครับอันนี้
เข้า ขอบคุณครับ
อือหืออย่างนี้จะไม่อร่อยทุกเจ้าได้ไงวะ
เนี่ยเนี่ยมาใหม่อะน้ำซุปใหม่อะร้อนๆมาเลย
นี่คือเอาเกาเหลา
ยังไงก็ต้องโดนนะ พวกเนื้อพวกอะไรในในหม้อเนาะ
อืมอืมน้ำซุปมัน body หนา
ใช่
เหลืองทองเลยนะแบบสีน้ำซุปอะอือหือโอ้โหครับพอนะ
อืม นะวันนี้
แล้วพอกินถึงคำสุดท้ายอะไอ้กุ้งแห้งอะมีผลทุกช่วงของมันเลยเว้ยพี่
มึงรู้ว่าเพราะอะไร แม่งอมน้ำซุปที่แม่งหอมไง
ใช่
นะ
แล้วพอไอ้กุ้งแห้งอะมันเละไปพร้อมกับเส้นกับอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
พอกินไปนานๆอะกุ้งแห้งตอนเละก็อร่อย
ถ้าคนจินตนาการใช่ไหมผมอยากให้นึกถึงเลยว่า น้ำก๋วยเตี๋ยวก้นชามที่เราใส่กระเทียมเจียวใส่อะไรลงไปอะเนี่ยแล้วลูดออกมาตรงนั้นอะ
อืม
แล้วแม่งมีกุ้งแห้งด้วยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมันมันเราเละอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เนาะ เนี่ยไอ้เนี่ยมันแบบมันเหมือนอะไรก็มันเหมือนเรากิน
เขาเรียกอะไรวะนัวไหมนัวได้อะนัว
นัว เหมือนเราใส่เกี๊ยวน้ำขยี้อะ
เออ แล้วเขาเราก็ยี่หมูบะช่ออะไรเข้าไป แล้วทุกอย่างไม่อยู่ในนั้น อยู่ใต้ท้อง อยู่ใต้ท้องเรือ
บางนาตราด19 แยก 18 อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับ
อ่า
หน้าที่ซักผ้า อ่ะ
Wash Express
เป็นอีกหนึ่งดาวครับที่จลัดแสงอยู่ในบางนาตราด 19
ที่คุณควร ครับผม ผมบอกว่าถ้ามี ranking อยู่หัวหัวเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมันจัดแรงยากมากแต่ว่าลุงครับเอาไปครับสามแจ๊บครึ่งครับผม
สามครึ่งครับ
สามครึ่งครับ
ลุงมีชื่อร้านไหมลุงชื่ออะไร ลุงชื่ออะไร
ไม่มีดิ
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้านอยู่แล้วเรียกชื่อลุง
เรียกชื่อลุงดีกว่า
ชื่อลุงอะไรนะ
เขาเขาเรียกไง
ลุงวินัย
เขาเรียกป๊อกป๊อก
นี่นะเตี๋ยวป๊อกป๊อกเนี่ยนะนะครับ
อ่า ลุงวินัย
ลุงป๊อกป๊อกลุงวินัยนะครับ เอาแวะมาชิมได้นะครับ ลายแทงนี้ผมบอกเลยว่าต้องมีคนชอบสิ่งนี้
ใช่
อย่างมากมายไก่กองเลยทีเดียวเชียว
ครับผม อร่อยมากครับ
มันอร่อยจริงๆครับ คือใครที่โดนกุ้งแห้งอ่ะ กุ้งตัวเล็กทอดอ่ะผมบอกเลยว่าโอ้โหมึงตักกันตายอ่ะตักจนป้าก็ตีมืออะเชื่อเลย
ใช่ เมื่อกี้เขาจะตีมือมึงด้วย <laughs> มันตักไปสี่ห้าช้อนนะป้ามันไม่ให้คนหลังกินเลยอะ
ก็ป๊อกป๊อกประจำอาทิตย์นี้ครับลุงวินัยครับผมบางนาตราด19แยก18
ลุงวินัย
นะครับ เจอกัน EP หน้าครับผม เดี๋ยวขอเก็บงานแป๊บนึง
ครับ
ไป